สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัวเองที่เข้าวงการรักสุขภาพมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ารู้อะไรไหมคะ คือเราป่วยบ่อยมากค่ะ คือก็เริ่มงงว่าร่างกายเราขาดอะไรอยู่หรือเปล่านะ แต่รู้อะไรไหมคะ เราก็ได้มาเจอสิ่งนี้ค่ะ ที่เป็นตัวช่วยที่สามารถทำให้เรารู้ได้เลยค่ะว่า เราขาดวิตามินอะไรหรือแร่ธาตุอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ Vital Comprehensive Wellness Test ค่ะโดยภายในกล่องนะคะ เราจะมีที่ใส่สำหรับเก็บตัวอย่าง แล้วก็ตัวนี้ทุกคนสามารถเอาผมของทุกคนเข้ามาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น registration form ค่ะกรอกชื่อกรอกอีเมล แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีใช้ชุดเก็บตัวอย่างนะคะ มีทั้งไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยค่ะ นี้นะคะจะเป็น step สำหรับการทำตัว test นี้ค่ะ โดยตัวอย่างของเส้นผมนะคะ จะถูกส่งไปที่ lab เยอรมัน ไอ เอส โอ ซึ่งได้มาตรฐานมากเลยค่ะ ซึ่งสามารถตรวจได้ทั้ง ร้อย biomass และที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ
เลยค่ะ
ก็คือเขามีแผน เก้าสิบ วันที่เราสามารถรู้ได้เลยค่ะว่าทั้ง เก้าสิบ วันนี้เราควรเติมวิตามินหรือแร่ธาตุตัวไหนบ้าง โดยที่เราไม่ต้องเดาอีกต่อไปค่ะ แนะนำเลยค่ะ Vital Comprehensive Wellness Test แน่นอนว่าทุกคนก็จะได้รู้เลยค่ะว่าร่างกายขาดอะไรบ้าง วิตามินอะไรต้องเติมหรือแร่ธาตุอะไร แนะนำมากๆเลยนะคะ